คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ รักตัวเองให้เป็นก่อนก่อนคิดที่จะรักคนอื่น ไม่มีใครรักยังไม่แย่เท่ากับไม่รักตัวเอง ถ้ายังรักตัวเองไม่ได้ แล้วจะทำให้ใครมารักเราได้ยังไง
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ รักตัวเองให้เป็นก่อนก่อนคิดที่จะรักคนอื่น ไม่มีใครรักยังไม่แย่เท่ากับไม่รักตัวเอง ถ้ายังรักตัวเองไม่ได้ แล้วจะทำให้ใครมารักเราได้ยังไง คนที่รักตัวเองอย่างถูกวิธีอะค่ะ เป็นคนที่มีความสุขได้ในทุกสถานการณ์เลย ไม่ว่าจะอยู่กับคนอื่น หรือว่าอยู่กับตัวเอง เพียงแค่ลำพังก็สามารถมีความสุขได้ คนคนนั้นนะคะจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็รู้สึกว่าเขาอะไม่ขาดอะไร เพราะว่าเขาอะค่ะสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้อยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเลย วันนี้ค่ะอังคณาอยู่กับพี่อีฟค่ะ นักจิตวิทยาคลินิก ที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราเนี่ยจะต้องรักตัวเองก่อนที่จะรักคนอื่นนะ สวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะน้องอัง
ถ้าพูดถึงการรักตัวเองบางคนก็แบบ เอ๊ะแล้วฉันจะรักตัวเองได้อย่างไรล่ะ ฉันจะเริ่มจากตรงไหนใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราอะค่ะควรรักตัวเองหรือว่ารักคนอื่นก่อน
อืมเป็นคำถามที่คลาสสิกมากๆเลยอะแล้วมันได้ยินบ่อยมากๆเลยว่าแบบเออรักรักตัวเองก่อนไหมหรือหรือหรือเรามักจะปลอบใจคนอื่นว่าเออหันกลับมารักตัวเองก่อนสิก่อนที่จะไปรักคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบขอขอตอบแบบกว้างๆอย่างนี้แล้วกันว่า
อืม
เราควรรักตัวเองก่อนอะเพราะเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองอะเรารู้จักคำว่ารักตัวเองอะเราก็จะปลอบประโลมตัวเองเป็นเราก็จะใจดีกับตัวเองเป็นสำคัญกว่านั้นเลยก็คือเราเรียนรู้ที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองได้ด้วยตัวเราเอง
อืม
ทีเนี้ยพอเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกดีกับตัวเองจังเลยความรู้สึกดีตรงนั้นเราก็จะแผ่ขยายออกไปให้คนอื่นได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องอังอืม
อืม อืม ใช่ พอเรามีความสุขแล้วอะค่ะ คนอื่นเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยเรามีความสุข เขาก็จะเหมือนแบบได้รับพลังความสุขจากเราไปด้วยนะ
ค่ะ ใช่เนาะมันคงแบบแผ่ขยายออกไปจนคนรอบข้างรู้สึกด้วยการรักตัวเองเติมเต็มตัวเองได้อะไรเงี้ยโลกโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องรอคอยใครอะมันคงดีกว่าการที่แบบวันหนึ่งที่เราแบบรู้สึกว่าเรารักคนอื่นมากกว่าเราก็จะรอคอยให้คนอื่นมาเติมเต็มเราแล้วถ้าวันหนึ่งเขาไม่ว่างอะ
เออ เออ อืม อา
เราก็คงเหงาเนาะรู้สึกว่าเออเดียวดายจังเลยรู้สึกแย่จังเลยเพราะเรารอความความสุขหรือว่าความรักจากคนอื่นเพื่อมาเติมเต็มของตัวเราเอง เราต้องฝึกที่จะแบบว่าให้ตัวเองเป็นรู้จักเอาสิ่งดีๆกับตัวเองจากมุมมองความคิดตัวเองได้อย่างเงี้ยถ้าเรารักตัวเองเป็นเราก็จะลองยอมรับข้อเสียที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองได้หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเราทำอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะไม่แบบตำหนิตัวเองอย่างรุนแรงจนทำให้เราเสียกำลังใจอะแต่คนที่เขารักตัวเองเขาจะรู้ว่าทุกคนพลาดได้
อืม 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 อืม
เราเองเราก็เป็นมนุษย์ที่เราผิดพลาดได้เราทำเรื่องเนี้ยทุกคนก็มีโอกาสที่จะทำเรื่องเนี้ยพลาดได้เหมือนกันอย่างเงี้ยประโยคที่ว่ารักตัวเองให้เป็นก่อนที่จะไปรักคนอื่นพี่ว่าอันเนี้ยสำคัญมากๆค่ะน้องอังอืม
อืม แล้วจะมีคำถามอีกค่ะพอเราบอกว่าเอ้ยเธอต้องรักตัวเองก่อนสิเขาก็จะบอกว่าแล้วแล้วฉันจะรักตัวเองยังไงล่ะแล้วฉันควรจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ
อืมเริ่มจากการที่อาจจะต้องกลับมาดูตัวเองก่อนนะว่าว่าตัวเองโอเคไหมกับตอนนี้เราเห็นอะไรในตัวเองบ้างไหมที่มันแบบว่า เปลี่ยนแปลงไปในตัวเอง
อืม
เคยสังเกตตัวเองไหมว่าเฮ้ยเราให้คนอื่นมากกว่าให้ตัวเองนะเคยสังเกตตัวเองไหมว่าเราเนี่ยเหมือนให้ตัวเองไม่เป็นเลยแม้กระทั่งคำพูดดีๆเราสามารถมอบให้คนอื่นได้หมดเลยแต่พอเป็นเรื่องของตัวเองปุ๊บแบบทำไมแกแย่จังเลยทำไมแบบ
อื ม อืม อ๋อ
เออแค่เนี้ยทำไม่ได้มีแต่คำพูดอะไรที่มันเป็นด้านลบใส่ตัวเองแต่กับคนอื่นจะง่ายมากแบบโอ้เก่งจังเลยื
อืม อ ม
เฮ้ยทำไมเธอสวยจังเลยเธอดีจังเลยแต่สิ่งเหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองเลยอย่างเงี้ยอันนี้ต้องกลับมาดูตัวเองแล้วว่า
อืม
มีไหมที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นเราอาจจะต้องเริ่มกลับมาในการเติมความรู้สึกดีๆให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพูดคำพูดดีๆกับตัวเองบ้างปลอบประโลมตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยกอดตัวเองเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูแลความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง
อืม
ให้มันได้ดีเหมือนกับที่เรารักใครแล้วเราพยายามดูแลเขาในรูปแบบนั้นนะคะน้องอังอืม
อา ใช่ใช่ค่ะเหมือนเคยได้ยินเหมือนกันว่าเรารักเขาขนาดไหนอะก็พยายามรักตัวเองให้มากกับเท่าที่เราอะรักเขา
อืมค่ะ
อืม
จริงๆมันสำคัญเนาะเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักคนอื่นมากเรารู้วิธีการใส่ใจคนอื่นเรารู้วิธีการที่จะทำให้อีกคนมีความสุขมากพี่ว่าอันนั้นแหละสำคัญนั้นแปลว่าเรารู้แล้วว่าเราจะรักตัวเองยังไงเอาวิธีการทั้งหมดเหล่านั้นแหละกลับมาที่ตัวเองอ๋อรู้ว่าคนเนี้ยชอบกินของอร่อยนะถามตัวเองซิตัวเองชอบกินอะไรบ้างอ๋อเรารู้ว่าคนเนี้ยชอบฟังเพลงแบบนี้นะถามตัวเองซิเราชอบฟังเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม อา
อ๋อเรารู้นะเวลาคนเนี้ยเสียใจเราจะต้องพูดอะไรงั้นก็กลับมาถามตัวเองแล้วทำกับตัวเองบ้างว่าเวลาตัวเองเสียใจตัวเองควรจะพูดอะไรกับตัวเองบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะจริงๆมันไม่ยากเลยเนาะ
ค่ะ
เออแล้วคงจะมีอีกคำหนึ่งคำถามว่าแล้วทำไมเราถึงต้องรักตัวเองล่ะ
โอ้อันนี้อันนี้แบบว่าหลายคนหลายคนสงสัยเหมือนกันเนาะแต่จริงๆจะบอกว่าการรักตัวเองมันเป็นพลังชั้นดีกับตัวเราเองมากอย่างที่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราล้มอ่ะเราเหนื่อยเราอ่อนล้ามากๆแล้วเรารักตัวเองมากพอเราจะไม่เอาตัวเองจมอยู่กับตรงนั้น
อืม
เราจะค่อยๆดึงตัวเองขึ้นมาค่อยๆปลอบประโลมตัวเองขึ้นมาเริ่มกอดตัวเองเริ่มแบบกลับมาทำให้ตัวเองรู้สึกดีเพราะคนที่เขารักตัวเองเขาจะไม่อยากเห็นตัวเองแย่ลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบ
อืม
อย่างแรกเลยที่อยากจะบอกนะว่าเพราะอะไรเราต้องหันมารักตัวเองอย่างที่สองเลยคือถ้าเรารักตัวเองอ่ะเราเราจะรู้จักวิธีการใจดีกับตัวเอง ใจดีกับตัวเองในที่เนี้ยอาจจะไม่ใช่การที่แบบ การที่แบบว่าเรา spoil ตัวเองหรืออะไรก็ตามแต่แต่มันจะเป็นวิธีการที่เราอ่ะรู้จักว่าเราอ่ะต้องการอะไร เราอะอยากได้อะไรเราควรจะ ให้ตัวเองก่อนอะ
อืม
อืมบางทีสมมติว่าเปิดประตูบ้านเข้ามาอย่างเงี้ยเหนื่อยมากๆเลยถ้าเรารักตัวเองเราก็จะแบบเฮ้ยอยู่กับตัวเองก่อนอ๋อตอนนี้ต้องการจะทำอะไรนะอ๋อเธออยากพักเพราะวันนี้เธอทำงานมาเหนื่อยมากแล้วเขาก็จะให้ตัวเองพักอืม
อื ม
เขาจะไม่ใจร้ายกับตัวเองว่าเฮ้ยไม่ได้นะแกพักไม่ได้เพราะว่าแกต้องมีนั่นมีนี่มีนู่นให้ทำอะไรเงี้ยแต่เวลาเรารักตัวเองเราต้องแบบเอาความความต้องการของตัวเองมาก่อนว่า เฮ้ยโอเคถ้าแกอยากพักแกพักก่อนแกพักได้นานแค่ไหนแล้วแกค่อยไปทำในสิ่งที่แกอยากจะทำอะไรเงี้ย
อืม อืม
ในวันที่เราเรียนรู้ที่จะใจดีกับตัวเองเราก็จะใจดีกับคนอื่นเป็นนะเพราะเรารู้สึกว่าทุกคนก็ต้องการแบบนี้แหละเออเราเออทุกคนต้องการแบบว่าความต้องการของตัวเองเขาก็ต้องมีความต้องการของเขาเราเองเราก็ต้องมีความต้องการของตัวเองเงี้ย
อืม อืม
ทีเนี้ยพอเรารักตัวเองได้มากพอเราก็จะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยฉันมีความสุขกับตัวเองได้นี่โดยที่ไม่ต้องไปรอความความสุขจากคนอื่นไม่ต้องรอให้คนนั้นพาไปเที่ยวคนนี้พาไปดูหนังคนที่พาไปกินข้าวอะไรเงี้ยคนที่เขามีความสุขกับตัวเองเขาก็จะแบบทำอะไรได้ด้วยตัวเองดูหนังฟังเพลงกินข้าวไปห้างซื้อของอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องรอใครเขาก็ไปกับตัวเองได้เพราะเขารู้สึกว่าเวลาเขามีค่านะเขาก็จะรู้สึกว่าทำทุกๆวันให้มันแบบว่าให้มันมีค่าที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้อะค่ะอืม
อ่า อืม โอ้ อืมเพราะบางครั้งการที่แบบเราต้องเสียเวลากับอะไรไปอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับการที่เราแบบเออนี่ฉันลืมรักตัวเองหรือเปล่าเนี่ยฉันควรเอาเวลาของฉันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิไม่ใช่การที่นั่งรออะไรก็ไม่รู้
อืม ค่ะหลายครั้งมันเกิดความรู้สึกแบบนั้นเนาะว่าแบบเออมันดูเสียเวลาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเอ้ยฉันควรเอาเวลาไปแบบขัดผิวดูแลหน้าซื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่า
อา อา อา
มาในในรูปแบบนั้นก็ได้นะสักพักหนึ่งเราจะเริ่มเอออกกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่ดูแลตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะน้องอังอืม
อืม อื ม แล้วการพยายามอีกอย่างหนึ่งอะค่ะสมมติว่าตอนแรกเราอาจจะลืมรักตัวเองตอนนี้เราอยากจะรักตัวเองละเราอาจจะเขียนเป็นวันเนี้ยเราทำอะไรบ้างก็ได้ไหมคะอย่างเช่นตอนเช้าฉันทำงานตอนเย็นพอฉันเลิกงานแล้วฉันพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วตอนดึกฉันค่อยแบบอ่านหนังสือก่อนนอนอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
เพราะบางทีบางคนอะค่ะเขาชอบ
จริง
list ตัวเองว่า ทำงานทำงานอ่านหนังสืออ่านหนังสืออะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ จริงๆทำได้หมดเลยว่า อะไรที่มันทำให้ตัวเองเห็นตัวเองชัดขึ้นอาจจะเป็นการเขียน
อืม
to do list อย่างที่น้องอังบอกก็ได้ว่าเราควรทำอะไร ในแต่ละช่วงเวลา
อืม
สำคัญเลยคือเราต้องเราต้องแน่ใจว่านั่นมาจากความต้องการของตัวเราเองอะไอไอสิ่งที่จะต้องทำในวันนั้นอะไรเงี้ยเช่นอ่าการออกกำลังกายนะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาออกกำลังกายของฉันนะฉันจะต้องกินอันนี้มื้อนี้นะฉันจะต้องได้อ่านหนังสือก่อนนอนนะ
อืม
ถ้ามันเป็นความต้องการของเราแล้วเราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุขกับตัวเองอะพี่ว่ามันก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
อืม อืม แล้วการรักตัวเองอะค่ะจะสามารถทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มันสำคัญมากๆเลยแหละที่แบบว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา เห็นเห็นตัวเองชัดเจนแล้วเรารักตัวเองเป็นเราให้ตัวเองเป็นเนาะเราก็จะเริ่มแบบให้เกียรติตัวเองเป็นเราก็จะเห็นศักยภาพในตัวของเราเองพอเราเห็นตัวเองชัดขึ้นเราก็จะเริ่มรู้สึกเฮ้ยมันภูมิใจในตัวเองจังเลยที่เป็นได้ขนาดนี้คือเวลาที่เราให้เกียรติตัวเองเป็นอ่ะมันจะนำไปสู่การที่เราให้เกียรติคนอื่นด้วยนะเพราะเขาก็จะมองว่าทุกคนมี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 สิทธิ์ที่จะได้รับเกียรติทุกคนมีสิทธิ์ที่ที่จะต้องเคารพพื้นที่ของกันและกัน
อืม อืม
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง ถ้าคนที่เขารักตัวเองเขาจะเคารพแม้กระทั่งความคิดเห็นของคนอื่นไปด้วย
อืม
เพราะเขารู้สึกว่า เขาเองเขายังเคารพความคิดเห็นของตัวเขาเองเลย เพราะฉะนั้นเขาเองเขาก็ต้องเคารพความคิดเห็นของคนอื่นไปด้วยอะไรเงี้ยสำคัญกว่านั้นเลย
อืม
ที่ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเองได้คือเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองแล้วอ่ะเราต้องอภัยตัวเองเป็น
อืม
คนที่เขารักตัวเองมากๆเขาจะอภัยตัวเองได้เนาะอย่างที่บอกว่าเขาจะเรียนรู้แม้กระทั่งข้อผิดพลาดที่แย่ที่สุดกับตัวเองเขาจะให้อภัยตัวเองได้เขาจะไม่เอาแค่เอาแต่ตำหนิตัวเองอะแต่เขาจะรู้สึกว่าทุกคนพลาดได้ทุกคนผิดได้เราดึงตัวเองกลับมาได้เราแก้ไขตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหมือนการรักตัวเองอะค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยเนาะที่แบบจะทำให้เราอะค่ะไปในทิศทางที่ดี
ค่ะ อืม
เหมือนว่าพอรักตัวเองปุ๊บเดี๋ยวคนก็ต้องหันมารักเราเองแหละ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเราลืมรักตัวเองคนอื่นอาจจะมองว่าขนาดตัวเองอะยังไม่รักตัวเองเลยแล้วจะไปรักคนอื่นได้ยังไง
อืม ค่ะมากกว่าการที่คนอื่นจะหันมารักตัวเราเองอะเราอาจจะเป็นคนที่รักคนอื่นได้ด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเราเต็มกับตัวเองแล้ว
อืม
ให้ให้นึกถึงเวลาที่แก้วเรามีเราเป็นแก้วแล้วเราเติมความรักความสุขกับตัวเองอะพอวันหนึ่งที่มันล้นออกอะมันก็จะแผ่ความรักความสุขตรงนั้นไปให้กับคนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืมอ๋อ
เวลาที่เรารักตัวเองมากๆแล้วมันมันแผ่ไปกับคนอื่นคนอื่นก็จะรู้สึกดีไปด้วยจนทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยน่าอยู่ใกล้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มอืมแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะสมมุติว่าการรักตัวเองก็จะถูกมองอีกว่าเอ๊ะนี่เธอรักตัวเองหรือเธอเห็นแก่ตัวจะแยกออกยังไง
อ๋อจริงๆอะไรที่มันมันมันรักตัวเองกับเห็นแก่ตัวมันชัดเจนมากอยู่แล้วอะคำสองคำนี้อ่ามันมันเหมือนจะไปในทิศทางเดียวกันแต่คนที่เห็นแก่ตัวคือคนที่เขารักตัวเองจนลืมเห็นคนอื่น
อืม อืม
อาแต่ว่าการที่เรารักตัวเองแล้วเราสามารถแผ่ความรู้สึกเหล่านั้นออกไปให้คนอื่นได้เราสามารถแบ่งปันความรู้สึกดีๆกับคนอื่นได้เราสามารถให้การอภัยปลอบประโลมให้คำพูดดีๆกับคนอื่นได้ในวันที่เรารักตัวเองมากพอ
อืม
อืมแต่คนที่เขาเห็นแก่ตัวเขาจะทนไม่ได้ เขาจะรู้สึกว่า คือคือในมุมพี่ที่รู้สึกว่าคนที่ที่เขาใช้คำว่า ก็ฉันรักตัวเองนี่ฉันถึงทำแบบนี้อ่ะจริงๆคนแบบนั้นอาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัวก็ได้เพราะเขาเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวเองแต่ไม่เห็นคนอื่นเลยไม่เห็นสิ่งที่คนอื่นทำเลยไม่เห็นหัวคนอื่นเลย
อืม อ๋อ อืม อืม
แต่ใช้ข้ออ้างของคำว่าตัวเองรักตัวเองมาเป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบคนอื่นค่ะน้องอัง
อืมเพราะฉะนั้นน่ะค่ะเราต้องแยกให้ออกเนาะว่าเรารักตัวเองจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราอะเป็นคนเห็นแก่ตัวเพราะว่าการที่เรารักตัวเองเป็นน่ะค่ะมันเหมือนเป็นกุญแจดอกแรกเลยที่จะทำให้เราอะค่ะใกล้กับความสุขคนที่รักตัวเองอะค่ะคือคนที่รักคนอื่นเป็นนอกจากนั้นน่ะยังเป็นคนที่น่าเข้าใกล้อีกด้วยหรือว่าคนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าได้รับพลังบวกๆได้รับความสุขจากคนนั้นอีกด้วยต่างหากคุณผู้ฟังก็อย่าลืมรักตัวเองนะคะและถ้าคุณผู้ฟังพร้อมที่จะรักตัวเองแล้วหรือตอนนี้ค่ะรักตัวเองแล้วก็อย่าลืมส่งหัวใจมาบอกอังกับพี่อีฟนะสำหรับวันนี้อังกับพี่อีฟไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ